สวัสดีนะครับผม วันนี้มีแพะหนุ่มนะครับ 1 ปี 2 เดือนนะครับ เจ้ามังกรนะครับ มานำเสนอนะครับ แพะสดมากนะครับ ตัวเนี้ย ให้ลูกสวยนะครับ มาดูลูกได้เลยนะครับ ที่คอกนะครับ นี่เลยนะครับ มังกรนะครับผม สวยมากนะครับ แพะตัวนี้ ให้ลูกแข้งขาดีนะครับ ไข่สวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ไข่ แพะสวยมากนะครับ นิสัยดีเชื่องนะครับผม สีชัดเจน คอลึกเขาโค้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกเขานะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน สวยสวยสวย สนใจก็สอบถามได้นะครับ แพะอยู่ชัยภูมินะครับผม มังกรลูก มังกรมานี่เด้อ กินยัง กินยัง พาไปดูลูกเขานะครับ นี่ผลงานลูกเขานะครับเนี่ย แข้งขาดีทุกตัวนะครับเนี่ย สวยๆ เลยเพิ่งออก นี่แหละครับลูกเขานะครับ นี่ผลงานลูกเขานะครับ โอเคครับ ใครชอบก็อินบ็อกซ์มาครับ สวัสดีครับ